มื้อนี้สิมาย่างหอยอันชมพู่
มาได้อค่ะพี่น้อง ไอ้แน็กกันว่า ไอ้แน็กส่วน
มาเด้อมากินข้าวพี่น้องย่างหอยชมพู่ ในหัวอัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมากินหอย
ผู้สีเหลืองๆสวดด้วยครับ
<laughs> หอยหยังอ่ะ
หอยเชอรี่
มากินหอย หอยแมงภู่ กำลังสิเผาหอยแมงภู่ค่ะ เขาเอิ้นว่าย่างบ่ <laughs> ย่างหรือเผาก่อน
เผา
พากันเผาหอยแมงภู่กินค่ะ แก้มเบียร์
กินขาดอย่างพอบ่ต้องใส่อีก
มื้อนี้ มื้อนี้หยังอ่ะ
เอาผักมาสิ
มื้อนี้วันศุกร์
บ่ได้เฮ็ดเค็ม
ย่างย่าง
พอแล้ว สำนีก็เป็นพันกว่าแล้ว
จะมายัง
แต่คะนิ่งน่ะเนาะ ดีจะบ่แม่นคุณ
ที่อยู่ยังอยู่หันอยู่ติ ที่อยู่มันยังอยู่อ้ายอยู่ติ มื้อนี้ให้เบิ่งไฟค่ะ ให้เบิ่งไฟ แล้วก็มาซองอาหาร
เช้านี่เฮ็ดหยังไงเช้าคือโป่งเป่งโป่งเป่ง เฮ็ดหยังว่าแต่เหินเป็นชั่วโมงโป่งเป่งปังปังปังเป่งปังปังเป่งปัง
ปลูกผักกินเอง
ก็ลงเองเลง เราก็มอดบ่ได้เฮ็ดหยัง ฟ้าวบ่ได้หยังก็โป่งเป่งเป่งเช้า
เออ <laughs> มาด เอ้ย ลืมผ้าส้มดอกไม้ ดอกไม้กำลังบาน กำลังสิเฉาละ สีเหลือง ดอกไม้หลายสีนะคะ
ปิ้งหมูกับเสียห่อผัก บ่ต้องกินแป้ง อยากไปกินสวนเลยกินแป้ง เอาจะให้มันลกหน้า เราจะเอาหอยใส่
บักถั่ว มาอยู่สวีเดนก็ปลูกถั่วกินเองเป็นอยู่นะคะ
มันก็ฟันเลยล่ะ ทำไมมันบ่
ถั่วกำลังเป็นหมากจ้า ถั่วกำลังเป็นหมากสวยๆ มื้อนั้นใจตำไปละสี่ห้าหน่วย หกหน่วย เครือนี่ก็มีอยู่ตัวนี่แหมพี่เด มันหลองลงมาได้นี่ สีเดียวกัน ถั่วสีม่วง
ยายมีข้าวไหม ไม่ได้เอาข้าว อยากข้าว
อยู่ในกระเป๋าแม่ก็ยังว่าเนาะ
เดี๋ยวใครบอกกัน
อ่ะ เฟร
เก่งจัง
เขาเก่งอยู่แล้วเก็บอเปร
ต้องกินนะ
ยาย
จะชิม
กินกับข้าวก่อนค่อยจะมีของหวานตบท้าย
ยาย ผมมีเรื่องจะคุยกับยาย
เอาไปคุยในป่าไป
บลัวแบร์ไอ้
อุ้ยอย่าพูดเองนะ
ที่ยายทำมาสด
พอพี่เก่งยังอ่ะ
ก็ไหนก็ยายเก็บหน้าโบ
ๆบลัวแบร์สดๆแล้วเขามาทำเป็นบลัวแบร์สดโอเซนเดแด
นั่นแหละเขาถึงทำ
เปรเขาเก่งเขาบอกกัน
จะย่างหอย
อยากกินหอย มันเขาเล่โคเล่โคเล่มันบ่อยากไปมันไปยากน้ำผัว
ต้มไปก็เหลืออยู่แค่นี้
ก็นั่นไงก็เอามาลองนะ แล้วก็หมูนั่นไง
ไม่อะไรไม่แตก
เอาเท่ากับเม็ดถั่วเหลือง
บ้านเขากินอะไรทำไมเก่งจังวะ หนูต้องหัดแล้วนะนี่
ไปล้างแม่ผักสลัดแม่มันสิมาห่อ ต้องย้อนอุตส่าห์มาให้อะ
ไม่ได้เฮ็ดอย่างในหมูปาดมาซื่อๆได้
จบ
มัน
หมักหมูหมักหมู
ห่างมันแล้ว
ไปกินหมูกระทะนุ่น มีเยอะอยู่ยังเหลือเยอะอยู่
กินก่อนกินก่อน
เหลืออยู่
ใจเย็นๆเขากินแต่เขากิน
เยอะแยะ
อยากก็วิ่งไปก็เหลืออะไรก็กินแค่นั้นแหละ
เด้ถั่วอยู่ข้างบนนี่เดี๋ยวอ่ะ
จ้า
ฮะอุปะ
โอ้ มันเคยจะมีสัน แตงโมหวานจังเลยยาย
ตัดสามเทือแล้วเด้อค่ะนี่ ขึ้นอีกแล้วสามเทือสี่เทือ ไปคั่นสมหอมหินหิน โอ้ย บักถั่วมาแอบอยู่นี่เด้อค่ะ เอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้าค่ะ ผักชี พี่เล็กจ๋า ดูผักอันนี้นะคะ ผักกุ้ยช่าย เอ้ยไม่ใช่ ขึ้นช่ายค่ะ สิผ้าเพิงผักอีตูค่ะพี่น้อง พี่เล็กเห็นไหมเนี่ย เห็นพริกที่พี่เล็กให้หนูมามั้ยน่ะมันมาขึ้นอยู่นะ เนี่ยค่ะ ผักนางตู่ผักนางรัก เอเล่อยู่พี่น้องแล้วสิตัด อีตรูผักอีตรู เก่งเพ่งอยู่ค่ะเก่งเพ่งอยู่ค่ะผักอีตูข่อย
โอ้ย เฮ็ดอีกแน่นี่
มันลูกให้
แล้วเอานี่ใส่ไฟให้ย่ายอยู่ ไอ้ถาก
โอ้ยไหน
ทาก จับใบมันซื่อๆมันบ่อันนี้หรอกทากซื่อๆมันอยู่ในนั้นทิ่มลงไป
ขา ชีวิตไหม สาธุใจให้ลูกลาบา
แซ่บนะ
มึงพูดเป็นด้วยเหรอภาษาไทยมาอยู่ที่นี่นาน
มันบ่หวาน มันเฮ็ด
เอาสิมึงไง
บ่
เปลี่ยน
น้ำตาล
บ้านเราทำไมเนี่ย
ย่ายหวานเหรอ
มันเฮ็ดบ่หวาน
สิพาเบิ่งบักแปบ พาเบิ่งบักแปบพี่น้อง ดอกไม้ดาวเรืองดาวโรย ไว้ไหว้พระค่ะ เบิ่งดอกไม้ปักแปบบักแปบ พี่น้องจ้าพาเบิ่งบักแปบ สีเขาเป็นนั่นสีคือดอกไม้นี่ไหมคะ สีเหลืองเหลืองสีสมสมเหลืองเหลืองว่าปาก เนี่ยค่ะ สีเขาสวยๆคือดอกไม้ไหมคะ5 โมงฝนหยุดแล้วนะคะ ฝนหยุดแล้วจ้า5 โมง อือหน่อย อือหน่อยกำลังสิขึ้น อือหน่อยบักอือน้อยบักแปรบ หลายหมากไปตัวเนี่ย นี่นะคะหมากลูกหนึ่ง ดอกไม้จนได้ทิ้งค่ะ เฮ้ย ทากว่าแต่ฝนตกมันออกเลยอ๋อ เอ้ย เต็มอยู่ โอ้
ทางนี่นะ มันอยู่ใต้ดิน มันออกมาลุ่ม มันออกมาหากับเขา
นี่รอบสี่แล้วนะคะ ตัดผักบุ้งจะรอบสี่แล้วค่ะ ใส่กระถางก็ขึ้นงามสวยอยู่นะคะ ฝั่งท่านนี่เริ่มงามอีกแล้ว โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปปลูกผักชาวสวน ชาวสวนที่อยู่สวีเดนค่ะ พากันปลูกผักกินเอง ปลอดสารพิษค่ะ ไร้สาร ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ